อ่า เสร็จแล้วนะครับ กระเป๋า อันนี้คือรุ่นห้าซิปนะ หนึ่งซิปด้านหน้า สองซิปหลัก สามซิปด้านหลัง สี่ด้านข้าง ห้าด้านข้าง ห้าซิป อันนี้พิเศษคือปกติไม่เคยทำ อันนี้ลูกค้า request มาเพิ่มสองร้อยบาท มีกระเป๋าด้านในนะ มีแถบรองซิปด้วยเพิ่มสองร้อย ก็พิเศษ พิเศษเพิ่มซิป อ่ะดูความกว้าง ความกว้างเท่าเดิม อันนี้ยัดของไหม ถึงว่ายัดของนะ มันก็จะดูปูนๆหน่อยอ่ะ อ่ะดูช่องด้านในนะ ดูช่องด้านใน ก็อันนี้ถ่ายให้ดูว่าเราทำเสร็จแล้ว อ่านี่ซิปล็อกนะหมุดย้ำ เลื่อนสายนะ นะ อันนี้ อ่าสายนี้มีขนาดเท่ากับ สามจุดสอง เซน รุ่นห้าซิป เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปส่ง